โรงเรียนโนนค่าวิทยายินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยต้นแบบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ด้วยความยินดียิ่งครับ ผลการดำเนินงานของโรงเรียน ด้านที่หนึ่ง อาคารสถานที่ประกอบไปด้วย สี่ ตัวชี้วัด หนึ่ง มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและประกาศนโยบายด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเรื่องความปลอดภัยของสถานศึกษาผ่านมติที่ประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา โดยกำหนดผู้ดูแลรับผิดชอบที่ชัดเจน ครอบคลุมทั้งสามด้านได้แก่ ด้านอาคารสถานที่ ด้านสุขภาพอนามัย และด้านสังคม มีการจัดทำประกาศนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษาเผยแพร่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยติดไว้บริเวณหน้าโรงเรียนหรือบริเวณอาคารใดอาคารหนึ่ง มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนหรือหน่วยงานภายนอกในการดำเนินการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา เช่น การติดตู้แดง การประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือชุมชนในเรื่องการจราจร และเฝ้าระวังความปลอดภัยเป็นต้น สอง มีแผนงานโครงการและจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนโนนค่าวิทยามีแผนงานโครงการและจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีแผนเผชิญเหตุมาตรการในการรับมือด้านความปลอดภัยครบทั้งสี่กลุ่มภัย อันได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ มีการวิเคราะห์ประเมินและจัดลำดับความเสี่ยงของภัยห้าอันดับแรกตามความจำเป็นเร่งด่วนที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของผู้เรียน มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุในการรับมือด้านความปลอดภัยที่สอดคล้องกับการวิเคราะห์ประเมินและจัดลำดับความเสี่ยงของภัย โดยมีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานการซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างน้อยหนึ่งภัย สาม มีมาตรการกำกับดูแลสำรวจตรวจสอบระบบความปลอดภัย ระบบไฟฟ้า วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย และป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อเฝ้าระวังเหตุความไม่ปลอดภัยแก่ผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนมีระบบมาตรการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว เช่น ป้ายประกาศหรือคำแนะนำเรื่องการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว สวิตช์ตัดวงจรอัตโนมัติ มีการติดตั้งสายดิน และมีฉนวนป้องกันไฟฟ้า ครอบคลุมอาคาร สิ่งก่อสร้างในสถานศึกษา และบันทึกผลการตรวจสอบเป็นประจำทุกปี มีระบบมาตรการป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น แผนป้องกันและระงับอัคคีภัยของสถานศึกษา สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ถังดับเพลิง ถังทรายดับเพลิง มีการตรวจสอบสภาพการใช้งาน และบันทึกผลการตรวจสอบเป็นประจำทุกปี มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาของตนเอง และมีการฝึกอบรมการดับเพลิงชั้นต้น แก่ผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำรายงานผลการอบรม การฝึกซ้อมดับเพลิง การฝึกซ้อมอพยพหนีไฟอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง สี่ สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมปลอดภัย มีการกำหนดจุดรวมพล หรือจุดนัดหมายที่มีความปลอดภัย ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งที่ผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถรวมตัวกันเพื่อรายงานและนับจำนวนกรณีเกิดเหตุในสถานศึกษา มีการสำรวจสภาพประตูโรงเรียน รั้วโรงเรียน และรั้วกั้นบริเวณที่มีแหล่งน้ำในโรงเรียนให้มีความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ มีการตรวจสภาพพื้นสนามกีฬาเครื่องเล่นและสนามเด็กเล่นเป็นประจำ โดยมีการตรวจสภาพเครื่องเล่นอย่างละเอียดทุกภาคเรียนเพื่อให้เกิดความปลอดภัย มีมาตรการโครงการกิจกรรมที่ใช้ดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางอย่างน้อยหนึ่งโครงการหรือหนึ่งกิจกรรม เช่น มาตรการการจัดระเบียบจราจรในการรับส่งนักเรียน โครงการร่วมใจลดอุบัติเหตุหน้าโรงเรียน กิจกรรมการรณรงค์สวมหมวกกันน็อกเป็นต้น ด้านที่สอง สุขอนามัยประกอบด้วยห้าตัวชี้วัด หนึ่ง ห้องพยาบาล ยา อุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และมาตรการความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา สถานศึกษามีห้องพยาบาล ยา และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยมีคำสั่งมอบหมายบุคลากรในโรงเรียน ให้เป็นผู้รับผิดชอบงานเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้เรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษาอย่างน้อยหนึ่งครั้ง มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมได้แก่ การจัดเก็บสารเคมีในพื้นที่ที่กำหนด การปิดฉลากสารเคมี การปฏิบัติตามวิธีการทำงานหรือคู่มือการปฏิบัติงาน การติดป้ายเตือน โดยมีภาพถ่ายหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีที่ชัดเจน มีภาพถ่ายหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมี โดยมีป้ายที่ชัดเจน แสดงมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย สอง การดำเนินงานสุขาดีมีความสุขตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ มีการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้มีมาตรฐานถูกต้องตรงตามเกณฑ์การประเมินตามหลักห้าสอของสุขาดีมีความสุข มีภาพถ่ายกิจกรรมหรือจดหมายข่าวในการดำเนินงานสุขาดีมีความสุขของสถานศึกษา มีโครงการกิจกรรมหรือเอกสารดำเนินงานสุขาดีมีความสุข มีคลิปวิดีโอหรืออินโฟกราฟิกที่มีการเผยแพร่การดำเนินงานสุขาดีมีความสุขของสถานศึกษา เช่น การเผยแพร่ผ่าน Facebook TikTok หรือ YouTube เป็นต้น สาม การจัดการน้ำดื่มจุดล้างมือและอ่างล้างหน้าในสถานศึกษา โรงเรียนมีจุดบริการน้ำดื่มที่ถูกสุขลักษณะปลอดภัยและเพียงพอ มีการสำรวจตรวจสอบซ่อมแซมและทำความสะอาดวัสดุครุภัณฑ์ที่ใช้เกี่ยวกับระบบน้ำดื่มในสถานศึกษา เช่น เครื่องกรองน้ำ ก๊อกน้ำ ถังสำรองน้ำ และวัสดุอื่นๆให้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน มีจุดล้างมือและล้างหน้าที่เพียงพอและถูกสุขลักษณะ มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ คำแนะนำในการจัดการน้ำดื่ม การป้องกันตนเอง ตลอดจนแนวปฏิบัติด้านสุขอนามัยในโรงเรียน เช่น ขั้นตอนการล้างมืออย่างถูกวิธี ขั้นตอนการจัดการน้ำดื่มในโรงเรียนเป็นต้น สี่ การจัดที่รับประทานอาหารและที่พักให้เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนมีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พัก และมีรายการอาหารแต่ละวันให้ทราบอย่างเหมาะสม สถานที่รับประทานอาหารและที่พักมีความเหมาะสมและถูกสุขลักษณะ โดยมีความสะอาด มีแสงสว่างเพียงพอ มีอากาศถ่ายเท สภาพพร้อมใช้ เป็นระเบียบปลอดภัย มีการจัดสถานที่ล้างจานหรือทานอาหารที่เหมาะสม สะอาดและถูกสุขลักษณะและเพียงพอ มีภาพถ่ายหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสม ห้า มาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคอุบัติใหม่ในสถานศึกษา โรงเรียนมีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคอุบัติใหม่ในสถานศึกษา มีจุดคัดกรองผู้เรียนก่อนเข้าสถานศึกษา มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันโรคระบาดหรือโรคอุบัติใหม่ในสถานศึกษา ผ่านป้ายประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ อินโฟกราฟิก เว็บไซต์ เช่น การป้องกันโรคไข้เลือดออกในเด็ก มาตรการป้องกันโรคอาหารเป็นพิษในสถานศึกษาเป็นต้น มีมาตรการป้องกันและควบคุมสุนัขในสถานศึกษา เป็นลายลักษณ์อักษรและมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง โดยมีส่วนร่วมกับชุมชน ด้านที่สาม ด้านสังคมประกอบด้วยสี่ตัวชี้วัด หนึ่ง สร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชนผู้ปกครองหรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการสร้างความร่วมมือและดำเนินงานด้านความปลอดภัยร่วมกันระหว่างชุมชนหรือผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานและผลการดำเนินงานเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน เช่น การกำจัดลูกน้ำยุงลาย การให้ความรู้ของสาธารณสุขอนามัยและชุมชน เป็นต้น มีโครงการหรือกิจกรรมที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างชุมชนหรือผู้ปกครอง หรือหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีผลการดำเนินงานภาพถ่ายหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องอย่างน้อยหนึ่งโครงการหรือหนึ่งกิจกรรม เช่น โครงการครูแด กิจกรรมซ้อมดับเพลิง หรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยต่างๆ มีพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน หรือครูผู้รับผิดชอบฝ่ายปกครองของสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์และออกตรวจตราเพื่อเฝ้าระวังเหตุบริเวณจุดอับจุดเสี่ยง ภายในและบริเวณภายนอกสถานศึกษา ร่วมกับเครือข่ายความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือชุมชนในท้องที่ในช่วงเทศกาลสำคัญ มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับสถานศึกษา เช่น การจัดเวรยามรักษาความปลอดภัย สอง การส่งเสริมความปลอดภัยผู้เรียนด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีนโยบายในการส่งเสริมความปลอดภัยผู้เรียน โดยมีคณะกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และคัดกรองนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการคัดกรองนักเรียนเพื่อประเมินความเสี่ยง โดยมีระบบติดตามช่วยเหลือและส่งต่อกรณีนักเรียนมีปัญหา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยผู้เรียนทั้งด้านร่างกายและจิตใจ โดยครูผู้รับผิดชอบงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา หรือครูนักจิตวิทยาประจำสถานศึกษา ผ่านการบูรณาการการจัดการเรียนการสอนหรือกิจกรรมในชั้นเรียน หรือเชิญวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เรียนให้รู้จักประเมินสถานการณ์เสี่ยงการขอความช่วยเหลือ และวิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัย มีการส่งเสริมและพัฒนาทักษะการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูผู้รับผิดชอบงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และครูนักจิตวิทยาประจำสถานศึกษา ให้เข้ารับการอบรมตามโครงการที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย สุขภาพกาย สุขภาพจิต ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือภาคีเครือข่ายจัดทำขึ้น สาม การมีส่วนร่วมของผู้เรียนในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดตั้งคณะกรรมการชมรมหรือชุมนุมที่ผู้เรียนมีส่วนร่วม เพื่อเป็นการเสริมสร้างวินัยและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร เช่น สภานักเรียน ชมรม To be Number One นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี นักเรียนแกนนำยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมหรือการอบรมที่ส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น การอบรมลูกเสือจราจร การเดินขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก กิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์รักแบบกัลยาณมิตรในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ กิจกรรมวันลอยกระทงเป็นต้น โดยมีภาพถ่ายหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องในระดับอนุบาลถึงประถมและมัธยมศึกษาอย่างน้อย สอง กิจกรรม มีการดำเนินงานเฝ้าระวังด้านความปลอดภัยของนักเรียนโดยใช้ระบบสุขภาพจิตวิถีใหม่ School Health Hero ในการประเมินสุขภาพจิตนักเรียน โดยมีผลการประเมินอย่างน้อย หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง ภาคการศึกษา มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้สื่อออนไลน์อย่างปลอดภัย มีความรับผิดชอบ สามารถรับมือกับภัยคุกคามในโลกออนไลน์ได้ เช่น การป้องกันข้อมูลส่วนตัว การป้องกันการหลอกลวงออนไลน์ และการใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์ปลอดภัย สี่ การดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานศึกษา โรงเรียนมีประกาศกำหนดให้สถานศึกษาเป็นเขตปลอดอบายมุขทุกประเภท เช่น ประกาศนโยบายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดตั้งภาคีเครือข่ายร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ตำรวจ ผู้ปกครองชุมชน ในการให้ข้อมูล ข่าวสาร และติดตามสอดส่องดูแลป้องกัน ไม่ให้นักเรียนไปมั่วสุมในแหล่งอบายมุขต่างๆ เช่น จัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อเฝ้าระวังป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดระหว่างสถานศึกษา ประกอบด้วย ระหว่างสถานศึกษากับสถานศึกษา สอง เครือข่าย และระหว่างสถานศึกษากับชุมชนหรือตำรวจ หรือสาธารณสุข หรือรพสต สอง เครือข่าย มีการคัดกรองติดตามสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียน โดยจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ผ่านการใช้แบบบันทึกการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล หรือมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในการเสริมสร้างความรู้ และความตระหนักโทษภัย และปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมในการเฝ้าระวังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานศึกษา ห้า นวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดทำนวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาตามหัวข้อที่กำหนดประกอบด้วย ชื่อเรื่องความเป็นมาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ กรอบแนวคิด ขั้นตอนการดำเนินงาน ผลการดำเนินงาน ปัจจัยความสำเร็จและการเผยแพร่ และมีการเผยแพร่นวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่นเว็บไซต์ของโรงเรียน เพจ Facebook หรือเผยแพร่ในระดับกลุ่มโรงเรียน โรงเรียนโนนข้าววิทยาขอกราบขอบคุณ คณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยต้นแบบระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่เป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ